คลิปนี้จะเป็นการรีวิวเทียบ สอง ขานี้นะ ระหว่าง Ulanzi Coman ZERO-Y กับ Coman ZERO-Y คือตอนนี้หลายคนที่ถามกันมาว่าไอ้สองตัวนี้มันต่างไง เพราะชื่อมันก็คือ ZERO-Y เหมือนกัน แต่แค่ตรงแบรนด์เนี่ย อันนึงมันคือ Ulanzi and Coman ส่วนอีกอันนึงมันคือ Coman เฉยๆ ตอบง่ายๆอย่างนี้ว่าต่างกันที่โลโก้ เนี่ยกล่องยังเหมือนกันเลยเนี่ย ZERO-Y ZERO-Y เหมือนกัน ตัวขาก็ทุกอย่างก็เหมือนกันหมด ต่างกันที่โลโก้นี่แหละ ตัวนี้จะเป็น Ulanzi and Coman นะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Coman เฉยๆนะ เท่านี้เลย อธิบายง่ายๆ ขา ZERO-Y เนี่ยมันเป็นของ Coman นี่แหละอ่าแต่ว่า Ulanzi เนี่ยก็คือไปให้ Coman ผลิต แต่ว่า Coman เนี่ยก็คือใส่ชื่อเข้าไปด้วยอยู่ภายใต้แบรนด์ Ulanzi เนี่ยก็เลยกลายเป็น Ulanzi and Coman ZERO-Y ก็คือตัวนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาก็ทำของเขาเองเพราะว่าโรงงานเขาเองผลิตเองภายใต้แบรนด์ของเขาเองมันก็เลยชื่อ Coman ZERO-Y มันก็เลยเป็นสองขาที่เหมือนกันต่างกันแค่โลโก้ตรงขานี้เท่านั้นเลย อยากได้ตัวไหนก็เลือกเอาแล้วกัน แล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เราเคยรีวิวไปแล้วว่ามันก็คือ Coman Zero เอฟ สามสิบแปด ก็จะเหมือนกันต่างกันแค่หัวของมันซึ่งเป็นหัว เอฟ สามสิบแปด ส่วนข้อดีข้อเจ๋งยังไงของไอ้ตัวเนี้ยหลายคนน่าจะเคยดูแล้วเราแนะนำให้ไปดูดีกว่า เรามีทั้งเปรียบเทียบกับ Peak Design Tripod ด้วยตัวที่เป็นคาร์บอน แล้วก็มีตัวที่เทียบกันเองเทียบกับ Peak Design แล้วก็มีแบบรีวิวฟีเจอร์แบบที่คุณจิมเขาไปรีวิวแบบการใช้งานจริงจังมีครบหมดละก็น่าจะจบได้เลยประมาณนี้ฮะ สั้นๆไปโอเคอ่ะโอเคงั้นอธิบายอีกนิดนึงสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันดีไงเราอธิบายสั้นๆมันก็เป็นขาคาร์บอนที่ราคาไม่แรงอ่ะประมาณหมื่นนิดๆอะไรเงี้ยจริงๆมันก็คือการได้แรงบันดาลใจได้นะเราใช้คำว่าได้แรงบันดาลใจไม่ไม่ไม่ใช่ลอกเลียนแล้วกันนะก็คือมาจากตัว Peak Design Tripod ที่ล่ำลือกันเหลือเกินเนี่ยแหละแต่ว่าราคาจะถูกกว่าประมาณเกือบครึ่งแล้วก็จุดเด่นของมันก็คือมันเบาเบามากแล้วก็เวลาเขาย่อ center column ให้มันเหลือแค่นี้ center column ปกติเนี่ยมันจะใหญ่ๆสมมติเทียบแบบนี้อ่ะ center column เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอมันพับลงมาอย่างเงี้ยขนาดมันก็จะใหญ่ในขณะที่เป็นอันเนี้ยเขาย่อ center column ให้มันเหลือแค่นี้ center column มันก็จะเหลือบางๆแค่นี้ทำให้เวลาเก็บแล้วเนี่ยมันเล็กมากจับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเล็กแบบนี้เลยเห็นไหมพกพาสะดวกใส่ในกระเป๋ากระเป๋าอะไรเนี่ยสะดวกอันนี้คือจุดเด่นที่สุดเลยบวกกับความที่มันเป็นคาร์บอนแล้วก็บวกความที่มันได้แรงบันดาลใจมาเยอะเลยจาก Peak Design Travel Tripod ในขณะนั้นก็ออกมาทีหลังตัวนั้นค่อนข้างเยอะมันก็มีการปรับบางอย่างเพื่อให้แก้จุดอ่อนแล้วกันของตัว Peak Design เนี่ยไปได้หลายจุดเลยแต่ก็มีบางจุดที่ Peak Design เขาก็ยังแบบมีความล้ำๆของเขาตามสไตล์นะซึ่งอันนี้เขาก็ลดพวกนั้นลงไปแต่ว่าในแง่ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเรื่องการปรับหัวอะไรเงี้ยผมบอกได้ว่าตัวนี้มันแก้ pain point ของ Peak Design Tripod มาระดับหนึ่งใครสนใจตัวเนี้ยไปลองดูในคลิปที่รีวิวไว้ได้เดี๋ยวเราใส่ใน description ให้ว่าใครอยากไปดูเปรียบเทียบหรือใครอยากดูแบบรีวิวฟีเจอร์นะทั้งตัว ZERO-Y แล้วก็ Zero เอฟ สามสิบแปด ประมาณนี้ตัวนี้ง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะว่าฟีเจอร์อะไรเรารีวิวไปแล้วหมดแล้วอันนี้แค่มาตอบคำถามว่า สอง รุ่นที่มันชื่อเหมือนกันเป๊ะมันต่างกันแค่มีคำว่า Ulanzi กับไม่มี Ulanzi มันต่างกันยังไง เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็มันมี bundle ด้วยนะ ใครอยากเอาตัวนี้ไปใช้กับพวกหัววิดีโอพวกแบบอ่าที่เป็นแบบหัวน้ำมันหัวนู่นเนี่ยตัวนี้มาแล้วก็คือเป็น center column ที่คุณสามารถไปต่อหัวของคุณที่คุณต้องการได้เลย ก็ถอดตรงนี้ออกนะง่ายๆก็ก็มีเกลียวอยู่ ปึ๊บ อ่าดึงอันนี้ขึ้นปึ๊บอ่าแล้วก็เอาออกมาเลย แล้วก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปเออ อ่าเท่านี้เองแล้วคุณก็ไปต่อหัว เพราะมันก็เป็นสกรูแบบนี้อยู่ละก็คุณก็ไปต่อหัวทั่วไปได้เลย อันนี้ก็เสียบเก็บไว้ก็ได้ ก็มีมาให้เป็น bundle เรียบร้อยใช้สกรูหนึ่งส่วนสี่ใช้หัวอะไรก็ได้ละคราวนี้อย่างที่คุณต้องการเลย ซึ่งไอตัว Center Column ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบตัว bundle นะ ก็คือคุณสามารถเลือกซื้อได้ว่าจะเอาแบบมีตัวนี้หรือไม่มีตัวนี้ ในตอนที่เรารีวิวอยู่เนี่ยคุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณจะซื้อด้วยไหม ก็คือมันจะเป็นชุด bundle อ่าหรือคุณจะไม่เอาก็ได้ ลองเลือกดูสนใจตัวไหนอยากได้ตัวนี้ไหมอ่าประมาณนี้ ส่วนเรื่องหัวเนี่ยของทั้ง Ulanzi and Coman ZERO-Y แล้วก็ Coman ZERO-Y เนี่ยเราเรียกทั้งคู่ว่า ZERO-Y แล้วกัน ก็จะเป็นหัวแบบ Arca Swiss เหมือนกัน ก็เป็นแบบนี้แหละนะก็สามารถหมุนแล้วก็ดึงออกได้ ส่วนใครอยากได้ Quick Release ก็ไปซื้อเป็นของ เอฟ สามสิบแปด ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครซื้อตัวนี้ไปแล้วอยากได้เป็นแบบ Quick Release ก็สามารถไปซื้อตัวนี้ อันนี้คือ พี จี วาย Tech Snap Lock นะ เห็นไหมแล้วก็ใส่ ก็ล็อกไว้ปึ๊บ อันนี้ก็ไปติดที่ตูดกล้อง แล้วก็เวลาจะใส่ใช่ไหมมันจะมีลูกศรอยู่แล้วก็ดันเข้าด้านนี้ แล้วก็กดลงไปกลายเป็นหัว Quick Release ได้ละเผื่อใครอยากใช้ตัวนี้เป็น Quick Release work มากนะตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เลยแบบพวก gimbal ใช้กับตัว strap อะไรเงี้ยได้หมดเนี่ยก็ติดเข้าไป อ่าอย่างเงี้ยทำให้หัวของคุณเนี่ยไม่ต้องมาคอยหมุนแบบนี้ละอ่าอันเนี้ยถ้าเกิดคุณซื้ออันนี้ไปแล้วอยากจะใช้เป็นแบบ Quick Release ก็ใช้ตัวนี้เราเคยรีวิวตัวนี้ไว้ละ พี จี วาย Tech Snap Lock เนี่ยถ้าคุณสนใจก็ไปดูรีวิวตัวนั้นได้นะถ้ามีอุปกรณ์อีกหลายอย่างที่ใช้ด้วยกันได้เยอะเลยเป็น system ประมาณนี้ก็ถ้าคุณสนใจตัวไหนคุณก็สามารถสอบถามเข้ามาก่อนได้นะเอ้ยเกิดงงยังฟังแล้วยังงงอีกก็ถามเข้ามาที่ ไลน์ at I love to go หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ ส่วนถ้าคุณอยากสั่งซื้อก็แน่นอนที่ ไลน์ at I love to go เหมือนกันแล้วก็ Facebook Messenger ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ช่องทางอื่น ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป หรือว่า Shopee Lazada ทุกช่องทางเรามีหมด แล้วก็อย่างที่ย้ำทุกครั้ง ยังไงก่อนซื้อเนี่ยเราอยากให้คุณลองทักเข้ามาทาง ไลน์ แอด ไลน์ แอดนะ อย่าไปทักช่องทางอื่นนะ ถ้าคุณแบบเอยอยากรู้ว่าตัวนี้มันมีโปรอยู่ไหมอะไรเงี้ยถามเข้ามาได้ เพราะบางทีเนี่ยโปรหมดไป สอง วันวันนึงอะไรเงี้ยบางทีเรายังให้ได้อยู่ หรือว่าบางโปรเนี่ยกำลังจะมา มันมีโปรเตรียมไว้ละอีก สอง วันโปรจะมาเนี่ยคุณอยากซื้อวันเนี้ยเพราะคุณต้องใช้ละคุณถามเข้ามาก่อนได้ บางทีเราให้ได้นะ ย้ำว่าบางทีนะบางคนแบบแหมแชทมาเลยกับทางแอดมินเราว่าในวิดีโอดูรีวิวแล้วเขาบอกว่าลดได้ ไม่ได้บอกว่าลดได้ทุกตัวหรือว่าลดได้ตลอดเวลานะ ถามเข้ามาก่อนบางทีลดได้ก็ลดให้บางทีลดไม่ได้เราก็บอกไปว่าเอ้ยอันนี้ลดไม่ได้นะ ย้ำย้ำว่าถามเข้ามาก่อน ถ้าลดได้เราลดให้ลดไม่ได้เราก็จะบอกโอเคขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้า